โอ้ ท่าทางจะไปนานนะคะนี่ อันได้กุ้มไปหลายแล้วบอกคะนี่นะ
ไปนะครับ
นี่นะคะ รถเขาขึ้นไปแล้วนะคะ เราจะตามไปไหม นั้นเราก็ไม่ต้องตามเนาะ เขาไปแล้วนะคะ ขึ้นเขาแล้วค่ะ นู่นไกลๆ นู่นค่ะ ฮะ
บ้านเฮาได้นี่
อันนี้รถผู้ใหญ่บ้าน อันนี้เนี่ย
เออ บ้านเฮานี่แล้ว
อ๋อ รถ
รถเอาหู
อ๋อ อันนี้คือรถผู้ใหญ่บ้าน บ้านกกตูม รถเราไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าไป
สงสัยเขาไปจอดอยู่นู่นแล้ว รถ สงสัยรถเข้าไปใน
ไปให้มันฮอดวิดป่ายางแล้วก็ย่าแล้วนี่นะ นี่ค่ะ รถป่าไม้ก็มาแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะ นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มาค่ะ เขาเข้าไปทางนี้ค่ะ ขึ้นบนเขา อยู่บนหลังเขาโน่นค่ะ ไกลๆ เหมือนข่าวคนก่อนนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นผู้ชายเหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครมาจากไหน หรือว่าคนในพื้นที่หรือเปล่า ฮะ อ๋อ ไปส่งคดี เขาไม่ได้มานี่เนาะ
ส่งคดีเหมือนกัน
ส่งคดี คดีใครล่ะทีนี้
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ลุงพลบอก
ฮะ
ลุงพลบอก
พวกคดีไอ้นี่ไง
อ๋อ คดีนี่บอก
คดีนี้เขาได้รับทราบคดีแล้ว แต่ว่าให้พ่อผู้ใหญ่ขึ้นไปดู
อ๋อ
ให้พ่อผู้ใหญ่ขึ้นไปดู
เดี๋ยวนะเขาก็
แล้วใครกำลังเดินมา
เขาก็เดินอยู่นู่น
เขาก็จะเดินขึ้นเขา หรือว่าเขาจะรอตรงนั้นก็ไม่รู้เนาะ
พวกเขา พวกเราก็รออยู่ตรงนี้
โอ้ย รอก็คงจะอีกนานแหละเนาะ
มืดนะ กว่าจะลงมาได้ รอชันสูตร
โอ้ย มันก็ต้องขึ้นเขาไกลมากด้วย ห้วยมะนุ่น ห้วยอีนู่นผู้ ห้วยอีนู่น
ไง รถเขาก็จอดอยู่แค่นั้นเองไม่ใช่เหรอ
มันก็ไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ มันหวิดป่ายางแล้วก็ไปต่อไม่ได้
แต่พวกเราก็รอ พวกรถกู้ภัยพวกเราก็รอ แต่พวกรถไฟ
ลุงบ่าวหอมจะตามไปอยู่บ่ จะขึ้นบนเขาอยู่บ่
รถผู้ใหญ่บ้าน รถผู้ใหญ่บ้านมารออยู่ตรงนี้
รถผู้ใหญ่บ้านเราก็ไป ผู้ใหญ่บ้านบ้านมะนาวก็ไป ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14 ก็ไป
เพราะว่าทางมูลนิธิ ที่เขาก็ไปรออยู่ในจุดนั้น
เออ
ค่ะ น่ะ เขาไปรอในจุดนั้น
สามคันแล้วนะ
แต่ว่ามีหน่วยกู้ภัยเขาจะเดิน พากันเดินขึ้นไป
ค่ะ เราคงเดินไม่ไหวเนาะ
ใช่ เราคงเดินไม่ไหวหรอก
เพราะว่ามันไกล เดี๋ยวเราก็รอ
เพราะว่าต้องข้ามเขาไปอีกใช่ไหม
ข้ามเขาไปอีกลูกหนึ่ง
อีกลูกหนึ่ง
ไกลมากนะลุงบ่าวหอม
ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว เราจะต้อง
ถ้าจะเอาลงมาก็ทุลักทุเล
ไปเบิ่งน้ำตก
ค่ะ
เออ ไปดูน้ำตกกันดีกว่าเนาะ ถ้าทางลงมาก็ทุลักทุเลมากเลยนะคะ ขึ้นเขาปีนเขา
ถ่ายไม่ได้นะน้ำตก
ใช่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็
พามาดูที่เกิดเหตุ
ค่ะ
นะคะ ที่ไม่ใช่ที่เกิดเหตุ ต้นเหตุ <laughs> ต้นเหตุนะคะ
ทางขึ้นเนาะ
แต่เราไปไม่ถึงเหตุนะคะ
ค่ะ ไปไม่ถึง
เราไปไม่ถึงเหตุนะคะ ก็เราก็ได้มาดูแค่นี้
มาดูมาสอบ
หน่วยกู้ภัยเขานะคะ ต่อไปนี้เราเป็นหน่วยกู้ภัย
มาดูมาสอบถาม
ไปดูน้ำตกกันต่อนะคะ ไปเที่ยวน้ำตกกันต่อนะคะ
ค่ะ ไปเที่ยวน้ำตกกันดีกว่านะคะ
ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
ไป ไปดู
แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็น
นี่นะคะ รถหน่วยกู้ชีพนะคะ
คนในพื้นที่นี้หรือว่าเป็นพื้นที่ไหน เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหน้าคนที่เสียชีวิตนะคะ ว่าเป็นใครกันแน่นะคะเพราะว่าปิดหน้าปิดตาอยู่
แต่รู้ รู้แล้วว่าเป็นผู้ชายเนาะ
รู้แล้วนะคะ ว่าเป็นเพศไหนนะคะเพศไหนรู้แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนที่ไหนนะคะ
ค่ะ อันนี้
เขายังปิดหน้าปิดตาอยู่นะคะผู้ใหญ่บ้านขึ้นไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หน่วยกู้ภัยนะคะ หน่วยกู้ภัยกู้ชีพก็ขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เราก็ขึ้นไปไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ไปไม่ได้ เราไม่ใช่นักข่าว
ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามข่าวตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปตอนต่อไปค่ะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่ หน่วยกู้ชีพเขาก็ขึ้นไปแล้วนะคะ เราตามขึ้นไปไม่ได้ค่ะ บนเขานู้นสูงชันนู่นละค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ